รถเก๋ง
ก็สิแม่นหม่องละหม่องทางพุ่นละเขาบอกไปนะแต่ว่าบ่แม่นทางอันนั้น คอนกรีตมันเป็นทางลูกรังทางเสร็จแล้วนะ
ทางบอกสีสูง
หนองเอียนตัวดอก ทางพาบ้านหนองเอียนมานั่นบ่ สอดนี้
เขามาโคกสูงก็ได้แต่ว่ามันเขตนำทาง
โอ้มันแคบปดปลาไม่ก็ไหล นี่ชัวร์กว่า หมุนนี่อย่างเนาะ รถไปยากอย่างรถใหญ่ โอ้บ้านโนนดูตำบลศรีสุขครับอำเภอแก้งสนามนางจังหวัดนครราชสีมา
แต่หมู่บ้านเขา
อีก2 กิโลกว่าท่านว่าเบิ่ง ตามป้ายกระทางทว่าแต่มันเป็นทางยังสิ โอ้ซ่อมมาซ่อมมาซ่อมแจ ซ่อมแจอีกแล้ว โอ้วานเขาได้เสมอดีใช่ปะ อีก 2.5 กิโลครับพี่น้องจะถึงบ้านเจ้าภาพ บรรยากาศ ไปงานบ้านเจ้าภาพครับ ทางแคบจากน้อยครับแต่ว่าใครเนี่ยเป็นคอนกรีต ทางหนึ่งอยู่พูดบนทางหนึ่งที่ว่ามันเป็นอันลูกลังครับพากันไปครับเพราะว่าป้ายเพิ่นบอกซีมานี่ ยังนะเขาโพดด้วยนะ โพดต้มโพดต้ม ไปที่โน้นเติบด้วยนะ ยังค่อยตั้งซื้อว่าโน้นดู ขึ้นมาถึงแล้วเนี่ย
ย่างลัดก็บ่ไกลแล้ว
บ่ไกลแล้วสมัยนี้จ้ะ
เดี๋ยวนี้
สมัยนี้ว่า
หากออกแล้ว
ย่างลัดมาไว้
โอ้สันจริงนิ่งแท้หน่อย
โอ้ม่วงก็แหละม่วงก็หล่อนไปกัน
ทางลูกหลังอีเลีย ทางผู้ใดแม่นน่ะนี่แม่นทางเพิ่นน่ะ
ก็บอกเขาว่านี่เรื่องมันไป
พอไปเพิ่นก็บอกมานี่ละซีมานี่ละ สันตะวะ
ของน้ำทางนั้น
เอา มาราธอนกันแล้วครับมื้อนี้
บ่หา
บ่หาดอกสูงอยู่
ทางแคบแคบหน่อยระวังเด้อ
สรุป
บ่ทางบ้านมึงทางออก ของน้ำ
เฉียบเลย ครับครับผมมาเบิ่งทางเอง
โอ้พุ่นล่ะคอนกรีตอยู่พุ่นคอนกรีตเลย
มาเบิ่งยามเดียวยามเลย
ทางของเขาเข้ามา
สูงอลังการครับทาง คลองน้ำไฟฟ้า
เดี๋ยวนี้
12 ล้อนี้เดียวยากเติบด้วยนะครับ12 ล้อ
ไปเลย ยากเลยทางแคบอ่ะ
20 กว่าตันขึ้นมาแล้วรถอะหนักอะ เกินห่อ5 ตัน6 ตันหมดแล้ว อันนี้คุ้มเทิงกันบ่แม่นคุ้มมัน ของเพิ่นอยู่คุ้มเทิงบ่แม่นคุ้มมันซีนบ่
เนี่ยผมนี่ละตะแดงก็คุ้มสีละตรงสุดๆว่ะ
ลงไปลึกๆกว่า
แต่ว่าพี่เลี้ยวรถไหนแต่เพิ่งแต่ก่อนน้ำนี้
นี่ดอกมันเป็นสามแยกแล้วบ้านเพิ่นมันเลย
บ่ทันมี อ๋อมันบ้านเพิ่นมันติดกับคุณ
เออจอดเรียนสามแยกแล้วงานของ
บ่เข้าดอกเพิ่นบ่ให้เข้าดอก
โอ้ จอดจนไม่ได้เปลี่ยนน้ำมันนะ
โอ้เงิดตั้งแต่ แห่ปีแห่งชาติเราเป็นหยังเนาะเอาไปจอดทางสามแพร่งน้ำหง power park เบิดเนาะ <laughs> เอ้าไปไสอีกเนี่ย
ในรถ
เป็นทางคนกินเลยติ โอ้โค้งหักศอก
คือบ่ เคยเข้าแพงเนี่ยโอ้ยยัดปอกๆก่อนเนาะ
มันบ้านแกเลย มันสวนแกเลยแหละจะมีอันนั้น คือมีรถเทรลเลอร์รถพ่วงอยู่
เพิ่นคือบ่โทรมาหาเจ้า บ่ลิงมาเลยติ
ไปนำก้อนจีตัวนี้ละ
โอ้
เดิน เจ้ามารถพี่บ่
ไวไวเด้
ลงไปรถ ให้ขนาดมาก่อนที่การลิง
ติดตมนั่นล่ะ
รถตะแดงแล้วนะคันนี้แม่นน่ะเนี่ย
ฟรีแล้วหน่อยฟรีแล้ว
ทางนั้นมันก็
เดี๋ยว
<laughs> ฟรีแล้วฟรีแล้วฟรีแล้ว
จะลงไป
ไปได้เว้ยฟรีได้ลอยอยู่
รถพ่วงตะแดงมาเนี่ยรถ ส้มรถอย่างเอาคันมาไว้พี่แล้วมันเป็น อบตแล้ววะนะ
โอ้น้ำไฟฟ้าฮอตเบิดตัวนี้ไหม
น้ำผ่านเดินบ้านเขาเหลือบ้านนั้น
บ่เปลี่ยนแต่เป็นหมู่บ้านแหละมีแต่ป่าแต่เมียงเด้อ
บ้านขี่ขโมยยังวะ
บ้านใหญ่บ่นั่น
อ๋อ
บ่เปลี่ยนแต่เป็นหมู่บ้านแล้วป่าหลาย
แต่แห่ก็จอดเล่นแต่ก่อนก็จังค่อย แห่ไปบวชเลยก็ได้ มันแคบหลายเขาก็ต้องไปเบิ่งสถานที่นะ
เนี่ยทางเงินนี่ยังแคบรอทางในหมู่บ้านนี่ทำได้แล้ว
ได้ซ้ำกันนี้ละเหมือนน้อย
เนี่ย
ความคิดมันละแต่ว่าคันยากจะพาไปเงี้ยเก่าละ บ่ไปคือเก่าแล้วเขาก็บอกเลย
ไปบ่ได้ก็บ่ไปแล้วไปบอกไป
บังคับบ่ดอก
อีกบ่ไกลดอกบางทรงอะ
ตรงไปรถ
โอ้ยบ้านเพิ่นบ่จ้ะ
โอ้ตรงไปรถ ติดทางแล้วรถ
แต่มันรถมาสะพานหลวงพ่อสมภารบ้านดอนขวางในแห่งใกล้ด้วยหน่อยปั๊บเดี๋ยวเท่านั้นน่ะ ทางบ้านแจ้งมีทางลัดมาน่ะ
มันแจ้งก็ได้บ้านนั่นก็ได้
บ้านดอนขวาง
มันบอกให้มาบ้านแจ้งอะไรกี่เพศนะ เบิ่งหยังมันข้ามสีสองเที่ยวบ่เนาะ <laughs> ถึงแล้วครับบ้านโนนดูครับตำบลศรีสุขอำเภอแก้งสนามนางจังหวัดนครราชสีมาครับ แต่ว่ายังบ่ทันฮอดบ้านเจ้าภาพ เห็นทางไปทางมาแล้ว
รถตรงไปรถ
พูนบ่ล่ะคือที่แม่นหม่องไอ้ไข่ติมบ่ล่ะ
แม่น บ้านเรายังมองพุ่นละไปย้อนทางสีพุ่นละ
บ่ทันฮอด บ้านไอ้ทนอยู่สีพุ่นเหรอคุ้มสีพุ่นอันนี้คุ้มธรรมดาแล้วนะ
พุ่นละ
คุ้มใหญ่แล้วเนี่ย
อันนั้นต่างหากว่าเขาทนอยู่คุ้มสีพุ่น
นั่นล่ะก็โน้นดูกันนั่นนะ
ต้องเล่นไปอีกต้องเล่นไปอีกหมู่บ้าน
เป็นโหลพุ่นแล้ว
อืม
โอ้ละ
รถแต่ฟังสีน่ะ
มาหานั่นนะ
ถ้าหน้าแรงมันไปได้อยู่หน้าแรงมันนั่นผมฝ่ายก็ได้ตอนนี้น้ำมันรวดฝ่ายแล้ว
บ่ได้ปวดห้อยๆอยู่ว่ะ
จอดขาขายของ
รถ
ขาว
เออมีหามีเฮหาอีกอะ รถแห่มาเลยท่านว่า
คนละบ้านแก ไม่ได้ถอยหลังกลับไปเลย
ไอ้หน่อยไปถามไปหน่อย ไปถามไป ผิดเปี้ยเลยพุ่นล่ะที่ไปจอดได้จังได๋
เกียร์ใส่ก็ได้ด้วย
ที่ให้รถแห่ไปจังได๋ให้ถอยเข้าไปเอาติ ไปทางสามแยกแล้ว ไอติมเนี่ยบัดนี้เนี่ยอ๋อถ่ายที่นี่ก็ไอติมอะ
ไปได้อยู่ก็แล้วผมไปได้อยู่ ไปได้อยู่
บอกเลย
ไอ้รถ
มีหมองไว้
มีหมองไว้จะใส่เลยพอ
อยากลองบอก
นี่ก็ถอยหลังมาเลยเราก็ลิงแต่ก็ได้
อยาก
ทางไหนเปิดได้ทางนี้ดิ
ทางคนขับ ได้สองฝั่งอันใหม่อันนี้
เอาอีกสักคน
โอ้ทางไป โอ้ยที่เฮ็ดง่ายที่นั่น
ทางเข้าบ้านเนาะ โอ้ได้ง่าย
สี่ง่ายที่เดี๋ยวนี้
สี่ง่ายเด้อ บ่ได้หรอก หมูเบียดเบียดตรงนี้แล้วโลดอะ
เปิดนี่ได้อยู่เปิดเนี่ยเปิดตรงนี้ได้อยู่
อืม
สวัสดีครับ
เปิดฝั่งไหน
เปิดฝั่งนี้ครับ
เปิดฝั่งนี้
ครับ
แอบได้ไหมเนี่ย
โอ้ เข้าได้บ่ล่ะครับ
ไปแบบ
อันนี้มันแน่นอยู่แล้วล่ะ
เดินซ้ายหน่อยนึง เอาหัวออกมา ได้ไหม ลองดู ต้องเขาบอกงี้ได้ ต้องถาม ต้องดูเองได้จะพา
ได้ไหม
เออ
เบิ่งกันครับ เบิ่งไปดีก่อน
ลองดู ไม่ได้ตรงไหนก็ตรงนั้นแหละ ไม่ได้ก็
ถ้าเบียดได้ก็เบียด เบียดไม่ได้ก็โอเค
เอานี่เร็ว นี่เลย จัดนี่เลย มาใจเลยครับ ประมาณ ถ้าเฮ็ดได้คือเฮ็ด ถ้าบ่ได้ฮอบไปไว้สี่แยกเลย
ว่ามันก็กว้างคักอยู่จังหวะล่ะ
มันเอาหน้าไปนี่ได้อยู่ จังหวะนะ